ครับสบายดีกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งไทยและ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวนะครับเนาะมาพ้อกับบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวมื้อนี้บ่าวไก่อยู่อ่าจังหวัดอ่านครราชสีมาครับ อำเภออ่าบึง บึงนี้ก็บ่าวไก่ก็ลืมแล้วครับ อยู่ตอนนี้บ่าวไก่อยู่สถานีรถไฟ โนนทองหลางครับ จังหวัด อ่า นครราชสีมาครับ อำเภอบึงใหญ่ครับโอ้โหครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จะพาไปชมบรรยากาศอยู่ข้างในเนาะครับเนาะว่า สถานี สถานีรถไฟนี่เชื่อมต่อ กับสถานีรถไฟได้แน่ไปฮอดไสแน่ครับเดี๋ยวบ่าวไก่ไปถ่ายเบิ่งรอบๆเนาะครับเนาะรอบๆเลยครับ ไปไป เบิ่งเสาทางหน้าครับ เพิ่นสิมีเสาอิหยังเกาะ ว่าอิหยังเกาะมาเลเซีย กรุงเทพ นครราชสีมา มาฟังนี่ครับ มาฟังพี่ฟังพี่ครับ พี่พี่พี่มาฟังพี่
อ้าว
มาฟังพี่ครับ นี่ครับ เริ่มต้นจากนี่ครับเนาะโนนทองหลางศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์กิโลนะครับนี่มาพี่ปุ๊บ อ่าไปหอดเวียงจันทน์นะครับเรื่องมื้อนี้ก็ มาในมันบรรยากาศฝนตกนะครับฝนตกแห้งนี่ฝนตกนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับ อ่าเวียงจันทน์ สามร้อยยี่สิบเอ็ดกิโล ท่านาแล้งแล้วก็หนองคายครับ บัวใหญ่ครับไปหอดบัวใหญ่สิบเอ็ดกิโลครับไป พาชมบรรยากาศทางในครับมา เอ ไปไกลพามาในบรรยากาศฝนตกแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ บ่ไกลมาเที่ยวอยู่นี่ครับบึงทองหลางเด้อครับเด้อ สถานีรถไฟโนนทองหลางครับ อยู่จังหวัดอ่านครราชสีมาเด้อครับนี่ไปทางขึ้นเพิ่น นี่คือตัวสถานีรถไฟเนาะครับเนาะ โอ้โหพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ เพิ่นสร้างไว้ยิ่งใหญ่เด้ครับเดี๋ยวบ่ไกลสิพาไปชมบรรยากาศครับ นี่ข้างบนท่านซ่านศาลานะครับเนาะ นี่ มีป้ายห้องน้ำบอกชัดเจนด้วยครับเด้อ นี่ไงป้ายห้องน้ำชัดเจนนี่ สถานีรถไฟวังทองหลาง โอ้โหนี่ทางขึ้นบันไดไป ทางไปเบิ่งท่านสั้นสลา ขึ้นไปทางใดเนาะบัดนี้ โอเคขึ้นไปทางนี้เนาะครับเนาะ ทางขึ้นบันไดอันนี้คือ หมองซื้อตั๋วเด้อครับเด้อนี่หมองซื้อตั๋ว หมองซื้อตั๋วโอเค เราจะไปใช้แหน่เราก็บอกเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับ ที่จำหน่ายตั๋ว ไปห้องน้ำนี่คือ อ่าชานศาลาเด้อครับพี่น้องครับโอ้โห นี่ครับ ชานชาลารถไฟ โอ้อันนี้คือสถานีรถไฟ โนนทองหลางเด้อครับเด้อป๊าดตัวพี่น้อง อ่ะตอนนี้บ่าวไก่ก็อยู่เทิง สะพานเพื่อที่ให้ผู้โดยสารเนาะครับเนาะย่างขึ้นมาจากฝั่งฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ ย่างข้าม เพื่อสิมารออีกอยู่ชานชาลาอีกฝั่งหนึ่งครับถือว่าเป็นสถานี บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า สวยงามได้คุณภาพครับ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่เป็นอำเภอนะครับเนาะอยู่ต่างอำเภอจะเป็นสถานีอาจจะบ่คือสถานีรถไฟฟ้า อันนี้สถานีรถไฟรางคู่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะอันนี้บ่ไกลกับ อ่าเดาๆเอาเนาะครับเนาะโอ้โห พี่น้อง ยาวเหยียดสุดสายตาครับอันนี้บ่ไกลเอา ภาพบรรยากาศที่สถานี รถไฟ โนนทองหลางมาฝากพี่ฝากน้องอำเภอของ ของอำเภอโนนบึงใหญ่ จังหวัด นครราชสีมาเนี่ยครับเรื่องมาฝากพี่ฝากน้องครับภาพบรรยากาศนี่ครับโอ้โห ในบรรยากาศฝนตกปล่อยปลายบรรยากาศเย็นชุ่มชื่นครับมื้อนี้บ่ฮ้อนแต่ว่าฝนตกด้วยครับมื้อนี้ครับอ่ะไก่จะเอาคลิปนี้มาฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้ออ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะอ่ะ สนับสนุนบ่ไกลเลยบอกกดขามโฆษณาเด้อครับชิปนี้หน่อยๆขอก้มกราบกล่าวสวัสดีครับสวัสดี